สวัสดีจ้า มาพบกับเตี้ยน้อยพาแซ่บนะคะ มื้อนี้มาตำบักหุ่งแซ่บๆ เผ็ดๆ เลยจ้า ตำลงไปเลยจ้า น้ำตาลบักพร้าว ผงนัวจ้า มื้อนี้ตำแบบลาวๆ เลยเด้อค่ะ ลาวๆ เผ็ดๆ แบบว่าลาวๆ คือหยังติค่ะ บักเขือเทศก็บ่มีใส่ ผักมีสี่ใบกินกับก็บ่มีเด้อจ้ะ กินเพียวๆ เลย โอ้ย มีดนางก็บ่เข้า เครื่องปรุงก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ สีแดงเดือด เบิ่งค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ สีสัน ยุ้มลงไป หอมหอมปลาแดกจ้ะ พุ้นน่ะ สะสายะอย่างไป ซิมก่อนจ้ะ แซ่บแล้วจ้า สีสัน ตาแซ่บบ่ โคกกันไว้ไงทุกคน มาจ้า บัดนี้ มากินนำกัน